เต็มยังไม่เสียประตู กองทัพมาแล้ว
เอิ้นเอิ้น
มาแล้วครับ มีน้อยมาแล้วมีน้อยมาแล้วหลุดเดียวมองหาโค้ชก่อนครับมองหาโค้ชก่อนหลุดเดียวแล้ว โอ้โหครับหลุดเดียวมามองหาโค้ชหนึ่งก่อนครับ ไม่รู้จะยิงยังไงครับโอ้โห นะครับ ไม่แน่ใจว่าทางโค้ชหมีน้อยนั้นซ้อมยิงมาหรือเปล่า ลูกหลุดเดียวเมื่อกี้หันไปหาโค้ชเฉยเลยครับ นะ ไม่แน่ใจนะครับวันนี้ว่าจะยิงประตูหรือเปล่าวันนี้ครับเอาละยิงได้ครับนี่ครับโอ้โห ทางด้านดอนตาลถูกกินแล้วครับ ตรงแง่บีเอครับ แข่งเหมือนกันครับโอ้โหเปิดออกมาของหน้าได้แล้ว เปิดหรือเปล่าครับเปิดให้เพื่อนหรือเปล่าครับล็อกไว้ โอ้อาจารย์พร มาแล้วเหรอจับมือหน่อย ไปทำอะไรมา ให้แซ่บ ธรรมดา นั่งรอเลยนั่งรอเนี่ยนั่งรออีกนานเดี๋ยวไปเตะ มาแล้วครับสุทธิสารบี เปิดยาวขึ้นไปไม่มีใครครับว่างครับ มาเปิดเข้าไปข้างในคุณนาเอาดักโอ้โหหลบเฉยเลยครับ โอ้โหโค้ชหนึ่งชี้มาที่หน้าอกเอาหน้าเอิกเอาหน้าเอิก ไม่เอาตูดเข้าไปเอาหน้าเอิกครับ เด็กไม่เข้าใจครับโค้ชพูดภาษาอีสานเอาหน้าเอิกเอาหน้าเอิก บุกบอลบอกว่าโยนมาสูงต้องเอาหน้าอกครับ มาแล้วครับสุทธิสารไปแล้วเจ้าไผ่เจ้าไผ่แต่1 2 1 2ทวิตมาที่หลังไปครับไปไงครับไปที่เดิม เปิดเข้ามาหน้าได้หรือเปล่าครับดึง1 2ครับ โอ้โหครับยังไม่ยิงครับเซตบอลอยู่ครับนี่ครับ มาที่เจ้าหนึ่งเบอร์30แตะไปนู่นเลยเจ้าเจมส์ ตัดแบ็คเข้ามา ฟาวครับเป็นลูกฟาวของอีกสนามหนึ่งครับ มาอีกแล้วครับ ลูกตั้งเตะครับจากสนามที่หนึ่งครับ มีน้อย โอ้โค้ชหนึ่งยังไม่นั่งเลยเนี่ยออกนิ้วแล้ว ลูกทีม บอกให้พักเอิกพักเอิก นี่ครับมาอีกแล้วพักเอิกอีกแล้วพักเอิกอีกแล้ว กองหน้าเบอร์7นี่ชอบเอาข้างหลังเข้าครับ ยังไม่ได้พักเลยครับผม เอารถครับโอ้โห เตะทิ้งไปเลย อีกสนามยัง0-0ครับ ทิ้งเขาที่หนึ่งในสายครับ กรรมการบอกว่าทุ่มเด้อทุ่มทุ่ม ครับบอกให้ทุ่มก่อนครับ
เอิ้นขึ้นไปเอิ้น
โอ้ถือว่า
เดต้าเอิ้น
เรียกว่า festival ก็ว่าได้เพราะว่าดูเสื้อนักกีฬาแต่ละสีนี่ไม่ซ้ำกันเลยครับแต่ละสี สีบาดตาก็น่าจะเป็นทางทีมคำเขื่อนแก้วนี่แหละครับ กับอาจารย์ควันเนี่ยสีบาดตาจริงครับ
เอิ้นหนึ่งอยู่แล้วเอิ้นเติมเลยก็ได้ลูก
บุกแล้วครับ ทำยังไงครับตอนนี้มีน้อยนี่มีอยู่ แต้มหนึ่งครับ สุทธิสารนี่ก็มีแต้มเหมือนกันครับ มาแล้วครับอีกสนามหนึ่งยัง0-0เหมือนกันครับสนามที่สอง ระหว่างตรงแยบเอกับดอนตาลผาสุก ดอนตาลจะเล่นง่ายกว่าครับแค่เสมอก็เข้าที่หนึ่งในสายแล้วโอ้โหเตะเข้าไปเข้าเตะเข้าครับโอ้นิดเดียว เปิดยาวมาเลยครับกองหน้าหลุดเดียวอีกแล้ว ตรงแยบมาแล้วโอ้โหสกัดทั้งไปแล้วครับออกข้างไป โอ้โหเซฟได้ครับ มีน้อยเหนียวหลุดเลย อีกแล้วโดนสองอีกโดนสองอีกโดนสองอีกไหมโดนสองอีกครับโดนล็อกสองสามโอ้โห โดนสองไกลโอ้โหประตู โอ้โหไม่ธรรมดาประตูมีน้อย
เอิ้นเอาเลยเดต้ายิง
เย็นนี้ต้องกินน้ำชดน้ำไปบุกแน่นอนเลยโอ้โห
โอ้ย
ดู นี่ซ้อมประตูมาอย่างเดียวครับทางทีมมีน้อยโดนอัดอย่างเดียวเลย ครับไม่ได้หัน อีกสนามก็ยัง0-0ครับสูสีครับ มีน้อยสั่งลุงแรงแล้วถูกลุงแรงแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วครับหมดแล้วครับเบอร์7หลุดอีกแล้ว
เร็ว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 
หลุดอีกแล้วหลุดไปแล้วหลุดไป ไปใส่อะ หลุดไปแล้วหลุดไปเลยครับ ดูมาครับทางดอนตาลดอนตาลแตะได้กองหลังย่างโยงเปิดยิงไกลเลยโอ้โหเกือบเข้าครับ ส่องซ้ายไปเมื่อกี้เนี่ย เปิดยาวเข้ามากองกลางของหมีน้อยแลกได้แต่ลอดขาไป
เอิ้นเร็วเร็วลูก
ยังเตะต่อได้ลุ้นบล็อกบล็อกเอาอยู่หรือเปล่าครับอยู่ออกข้างไว้ครับ บอลลูกบอลนิดนึงนะครับ บอลแบบมาราธอนเลยครับเตะเอามาฝั่งนี้นะครับลูกบอลครับ ของดอนตาลครับฝากลูกบอลสีแดงมานี่หน่อยครับครับผม อีกสนามไม่มีบอลเล่นครับผม เอาบอลให้เขาหน่อยนะ เอาให้เขานะครับให้กรรมการหน่อยแหละครับผมได้แล้วครับ 0-0อยู่ครับ อาจารย์พ่อน มาแล้วครับทุ่มมีน้อยทุ่มไกลครับ ฟังได้ เปลี่ยนข้างครับสนามที่สองยัง 0-0 นะครับยัง 0-0 ยังทำตะกวนไม่ได้ ส่วนมีน้อยนี่ซ้อมประตูอย่างเดียวเลยประตูโดนเซฟ ไม่ซ้อมยิงซ้อมยิงประตูตัวเอง อีกแล้วครับไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เบอร์ 5อ้าวหลอกตัวเองอีกแล้วครับ ว่าจะหลอกเพื่อนหน่อยแล้วหลอกตัวเองไปเลย ดูครับวันนี้ครับโอ้โห ดูครับทุ่มไกลด้วยครับ ทุ่มไปที่เบอร์ 7เบอร์ 7แต่ลงแต่รอได้ครับได้ครับโอ้โหไปทางซ้ายเจ้าหนึ่งเบอร์ 30เปิดไปทางขวาหน้าของหน้าตัวใหญ่เลย21ไปลง หลบถึงหลบสองหลบเดียวแล้วครับหลบเดียวแล้ว หลบไปนะหลบสองหลบสามยิงโอ้โห มันไม่ได้ยิงครับเดินดึงไปดึงไปไผ่ดึงสองสองยิงโอ้โหข้ามคานไป โอ้บุกอย่างเดียวครับทีมหมีน้อยนี่เซฟประตูเป็นเซฟเลย อีกสนามหนึ่งก็สู้กันอย่างมันเลยครับดอนตาลกับต้นแง
เอิ้นเอิ้นอย่ายืนห้างเขาเอิ้น
คู่ต่อไปนะครับจากสนามที่หนึ่ง
ประกบ
สนามที่หนึ่งสนามที่หนึ่งครับ
น่าจะเป็นไอ้ บัตรชูชาติอีกนัดหนึ่งแหละ อ๋อหนึ่งสปอร์ตเอกับ JTSS หนึ่งสปอร์ตเอกับ JTSS นะครับสนามที่หนึ่ง
สนามที่หนึ่งเป็นหนึ่งสปอร์ตเอกับ JTSS จากอำนาจเจริญครับ
JT
JT แล้วก็สนามที่สองครับ
JT ว่าไงครับ JT พร้อมไหมครับ JT หรือว่าจะยืนสมทั้งหมดเลยแนบเลย อ้าว JT เชิญนะครับลงสนามเลยครับ ส่วนหนึ่งสปอร์ตเจ้าภาพนี่ต้องพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับหนึ่งสปอร์ตนี่
สนามที่2เป็น BRP บำรุงพงษ์กับหนองทับม้านะครับคู่ต่อไปครับ BRP บำรุงพงษ์กับหนองทับม้าครับ BRP บำรุงพงษ์นัดที่3หนองทับม้านัดที่2ครับ
โอเคนะครับ JTSS เดินมาที่สนามนะครับ มี1แต้มจากการเสมอกับ คำน้ำสร้างใช่ไหมครับ ถ้าชนะนี่ โอกาสเข้ารอบ เปิดขึ้นทันทีครับ เพราะในสายนี้นี่ รู้สึกว่าจะ เป็นงูกินหางกันครับสายนี้นี่ จิ๋วเอก็มี3แต้ม คำน้ำสร้างก็มี3แต้ม ส่วน1สปอร์ตนี่ มีแต้มหรือยังครับ1สปอร์ตเอเนี่ย ยังไม่มีแต้มนะครับ1สปอร์ตเอ ส่วน JTSS นี่มี1แต้มคำน้ำสร้างนี่4แต้มนะครับ
เข้าสู่รายการครึ่งหลังแล้วครับทั้งสองสนาม ครับดอนตาลยังบุกอยู่ครับ ยังไม่ได้ประตูครับทั้งสองสนาม วันนี้ไม่แน่ใจว่าทางหมีน้อยจะมาเอาแต้มหรือเปล่าหรือว่าจะเอาทีละแต้มไปเรื่อยๆครับเล่น3นัด3แต้ม เข้าแล้วครับดอนตาลแตกแล้วครับโอ้โหครับมาแล้ว1-0ครับนำช่องแง่เอได้1-0ฟอร์มดีครับดอนตาลวันนี้ยังไม่เสียประตูเลย
ไปเลยมาเร็วไปพายชายเลยใจเลย
ฝาก สนามสุขพจราใสของเรานะครับ ตอนนี้ก็ วัน ดอนตาลกับท้องแย่ช่วงนี้ก็ พูดเลนทางกันได้ไหม
อ้าวอ้าวอ้าวแตกแล้วแตกแล้วฝั่งสนามหนึ่งน่ะ กดหมีน้อยว่ายังไงเนี่ยแตกแล้วบอกแล้วครับไม่ธรรมดาเบอร์14 4น้องไผ่เลยครับเบอร์44เนี่ยอายุ10 ปีครับ นะครับเท่าไหร่ครับ1-0นะครับโค้ชครับขอบคุณครับ โอ้ดอนตาลมาแบบโหด 1-0ครับชนะช่วงนี้ เอไป1-0ครับ ตกสกอร์ไม่เสียประตูเลย โอ้ยต้องออกกาแฟไปนักภาคกันเด้อท่านผู้เด้อ ทั้งพี่น้องดอนตาลเท่านั้น
กำแพงไฟเลย
จบที่หนึ่งในสายครับดอนตาลพาสู่พรุ่งนี้เจอกันอีกรอบนึงครับพรุ่งนี้จะสวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเตะแล้วก็ทุกคนครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะประชาชนที่มารอบนะขอขอบคุณทุกท่านนะ
อ้าวพ่อใหญ่ก็มาอีกแล้ว
เดินเร็วๆลูก
ผมไม่เกี่ยวแล้วผมไม่เกี่ยว
ไป
<laughs> ผมไม่เกี่ยวครับไปหลุดไปอีกแล้วหลุดไปแล้ว
ไปโอ้
ไอ้ไผ่ไผ่ไอ้ไผ่ไอ้โอ้โห
ย
วันเสาร์ก็ใส่เสา เอาหลุดแล้วเปอร์เซ็นต์หลุดแล้วหลุดอีกแล้ว นะครับ
ก็ที่บอกแล้วนะพี่ก็บอกไปแล้วหลายครั้งละทีนะ ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ครับจบครับ สนามนี้ครับ พี่อาพี่บำรุงพงศ์กับน้องทัพมาครับ
ไป
บำรุงพงศ์ครับกับน้องทัพมาครับสนามที่2ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ทางโค้ชน้องทัพมาให้เด็กเข้าร่มก่อนก็ได้เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่น <laughs> บำรุงพงศ์ก็อยู่แถวนี้แหละครับเดี๋ยวก็เดินมาครับ เชิญครับบำรุงพงศ์ครับนัดสุดท้ายครับ
เอิ้นเรียกเอิ้นเรียก
ไม่เกี่ยวคือไม่เกี่ยวนะ มาครับรออีกนิดนะครับบำรุงพงศ์กำลังเดินมา อีกสนาม 1-0 ครับ
เอิ้นเอิ้น
สุดที่สารมีนำ
พูดเรียก
มีน้อย1-0 ยังได้ลุก เปิดขึ้นมา เอาแล้วครับเจ้าไผ่เบอร์44ล็อกซ้ายโอ้โห ลูกตรงเตะออกลูกกระชอกเตะออกอีกครับ จบใจการจบเกมครับ1-0 มีน้อยนะมีแต้มเดียวครับ